Whispering Toys House นะครับ ก็คือเสียงกระซิบในบ้านของเล่นเหรอ โอ้ เด็กน้อยที่น่ารัก อุ้ยมาก็หล่อเลยอ่ะอุ้ยตุ๊กตามันมองตามอีดอกตาเหลือกเลย มันมองตามเรา ลูก อุ้ย อ้า สวัสดีครับ ผมบอส BaVinci เพย์ก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และถ้ามีอะไรอยากคุยกันก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย คอมเมนต์มาเถอะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ สำหรับใครที่อยากจะเป็นสมาชิกครอบครัวงูพิษและอยากสนับสนุนกัน ก็สามารถสมัครสมาชิกและรับน้องงูไปเลี้ยงได้เลยนะครับ ยิ่งอยู่นานน้องงูจะพัฒนาร่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ดูคลิปกันให้สนุกนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ BaVinci เพย์เย่นะครับตอนนี้ก็อยู่กับเกม เป็นเกมผีญี่ปุ่นละกัน เพราะเราอ่านชื่อไม่ออกนะครับ แต่ว่ามันเป็นเอ่อตอนที่ชื่อว่า Whispering Toys House นะครับ ก็คือเสียงกระซิบในบ้านของเล่นเหรอ ตอนนี้เราก็แต่งตัวให้มันเหมือนน้องหน่อยๆนะ น้องตัวที่เดินอยู่เนี่ย เห็นว่ามีบงมีโบอะไรต่างๆด้วย เออ น่ารักปะล่ะ ไปเล่นกันเลยดีกว่าครับว่าเออจะยังไง จบมาแล้วก็ตกใจเลย Warning น่ากลัวมากๆ เนื้อเรื่องที่น่ากลัวมากกำลังจะเริ่มต้นนะฮะ ดูพร้อมกับคนที่เป็นผู้ใหญ่และผู้ปกครองนะครับว่ามันน่ากลัว โอ้ยดอก หล่อแล้ว หล่อแล้วหนึ่ง หล่อแล้วหนึ่ง เอาละ บ้านของเล่น ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเล่นแสนสุดยอด เข้าไปข้างใน แล้วไปด้านหลังมีของเล่นมากมายรออยู่ มือเข้ามาแล้วอะ สวัสดีค่ะ หืม ทำไมมันมืดจัง เออ นั่นดิ มึงเข้าไปทำไมอะ ดูของเล่นเหรอลูก อุ้ยของอีตุ๊กตาห่านี่ไม่น่าไว้ใจเลย เอ้า ว้าว ตุ๊กตาเต็มเลย ดีใจ ดีใจ อู้ตุ๊กตา โอ้ เด็กน้อยที่น่ารัก โอ้ยมาก็หลอดเลยอ่ะ โอ้ยเราไม่ชอบตุ๊กตาแบบนี้เลยอ่ะอีตาแบบเนี้ยน่ากลัว กูจะเบะนะ ขอต้อนรับสู่สวงสวรรค์ของของเล่น ไม่มีอะไรเนาะไม่มีอะไร
ปลอบใจตัวเอง
อุ้ย หนู หนูจะไม่ขยับใช่ไหมคะ ข้างนอกมืดแล้วสิ แต่ฉันอยากเหมาะเห็นตุ๊กตามากกว่านี้จัง อ่ะอีนี่ดื้อเฉย ไปให้ไกลขึ้นสิแม่สาวน้อย อีดอกน่ากลัวมากมึงมึงไม่หลอนกับเสียงกระซิบหรออีลูก โอ้ยแล้วมากระยกกระยิกได้ไงอะ ผ่านประตูนั้นไป ประตูสีแดง <gasps> หืม เข้ามาสิเข้ามาสิ อีดอกเป็นมึงมึงเข้าปะเอาดีๆ อ้า น่ากลัวไปดีกว่าเออดีแล้วลูกอีหญิงเก่งมากฉลาด โรเมอร์ มาอีกทีพรุ่งนี้นะเนี่ยแล้วมึงได้ยินเสียงอย่างมึงจะมาอีกทีป่ะวันพรุ่งเดียวอีบ้ามาทำไม อุ้ยน้องเปลี่ยนชุด กูต้องเปลี่ยนป่ะกูไม่เปลี่ยนหรอกนะ น้องใส่โบแดงเหมือนเดิม วันต่อไป อุ้ยมีตุ๊กตาผี หืม ฉันมาอีกครั้งหนึ่งวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งมาทำไมก่อนไม่หลอนเหรอ โอ้ยลูก อุ้ยเสียงอะไร ฉันต้องการเห็นตุ๊กตามากกว่านี้ ฉันสงสัยจังว่าฉันจะมีมากกว่านี้ไหมถ้าผ่านประตูอันนั้นไปที่มันไม่ได้เข้าไปตอนแรก อ่าในสุดเธอกลับมาเด็กน้อย อุ้ยตุ๊กตามันมองตามอีดอกตาเหลือกเลย มองตามเรา ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บ อืม อืม ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บ โอ้ยอะไร <gasps> จะเอสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มาดีจ้าอ้า โอ้ยหน้าหน้าเบี้ยวแล้วหน้าเบี้ยแล้ว เธอรักตุ๊กตาใช่ไหม พวกเราก็รักเธอเหมือนกันอีดอก อีตุ๊กตานี้จะมองตามไหมเนี่ยอีตุ๊กตา อีดอกมองค่ะ มีเพื่อนมากมายกำลังรอเธออยู่ ใครคะ โอ้ยอย่าเข้าอย่าเข้าไปลูกมาอุ้ยเป็นมือเป็นมือตุ๊กตา อ้าเออกลับไป อุ้ยมีตุ๊กตาแม่งมองตามด้วยอ่ะ อุ้ย ฉันยังคงรออยู่ ฉันยังคงรอเธออยู่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ฉันก็จะรอเธอประมาณนี้แล้วมันรู้ได้ไงอีเด็กจะกลับมาเป็นกูกูไม่กลับมาแล้วค่ะ อีบ้า โอ้ยหนูลูกเปลี่ยนชุดทุกวันเลยวันพุธหรอวันพุธสีเขียวนะ อุ้ยฝนตก แล้วมาหลบฝนในนี้นะ โอ้ยน้องกระดุกกระดิกน้องกระดุกกระดิกน้องกระดุกกระดิกอ้าอีดอกกูตกใจตรงเปลี่ยนฉากตลอดเลย เจ้าของจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของประตูไหมนะเจ้าของละไอ้ตุ๊กไอ้บ้านตุ๊กตาของเล่นเนาะฉันต้องโทรกลับบ้านเอาน้องติดฝน โอ้ยมึงไม่ไปติดที่อื่นเหรอแม่ไอ้ดอก ฉันไม่ต้องการ อ๋อไม่อยากให้น้องไม่สบายนะ Catch a cold มาเพราะว่าฝนตกนะอุ้ย แหมทำมาเป็นห่วงอีดอก ขึ้นไปได้ไง อุ้ยอีเด็กอีเด็กอีเด็กหน้าเปลี่ยนหน้าหน้าอย่างนี้เอ้ย กุ๊กรูกุ๊กรู ไม่มีอะไรหรอก ว้าย ไปดับทำไมอ่ะ หนูไม่ตกใจอ่ะลูกเด็กพยายามนะไม่ต้องกลัวอีดอกกลัวเถอะ มึงไม่เห็นตัวตุ๊กตามันขยับได้ลูก โอ้ย อีตุ๊กตาอีเด็กเนี่ยมันมันหลับตาตอนแรกมันเปิดตาตลอดเลย ว้ายมันลืมตาแล้ว อย่าบอกนะหนูจะเข้าไปอะลูก หืม เข้ามาเข้ามาข้างในสิ ฉันเข้าไปได้ไหมคะ อ้าวเด็กเป็นกระเทยเหรออุ้ยเด็กเออ ไม่ชอบเลยก็ตายอย่างเงี้ย เข้าไปจริงเหรอลูกมันไม่ให้กูถอยกดถอยหลังด้วยอ่ะ เข้าไปแล้วนะคะ อุ้ย อย่านะอย่าเด้อ ก็ไม่มีอะไรนี่ ก็นึกว่าจะแน่ ไม่มีเสียงนกอ่ะ มีต้อนรับเหรอ ไม่มี เอ้ากระจก เป็นรั้วเหรอ ใช่ไหมเหมือนรั้วเลย วิสวนสนุก เอาล่ะอะไรเนี่ยข้างหลังเป็นสวนสนุกเฉย อู้กูก็ตกใจค่ะ มันต้องหลอกเด็กแน่เลย อุ้ยสวนสนุกค่ะน่าตื่นเต้นจังเลยดอก อุ้ยมีคุณหมีคุณหมีอยู่บนนั้นด้วย ทุกทุกคนกำลังรอเธออยู่ นี่เออทุกคนรออยู่นะอีดอก มาสนุกด้วยกันเถอะดีลาเลิงละ นี่คือ สวรรค์ของของเล่น สนุกจังเลยครับ ไปดีกว่าออกไปเถอะ ไม่มีอะไรในกระจกให้กูดูใช่ไหม อุ้ย อย่างเงี้ยเหรอสนุกไหมจ๊ะ เนี่ย เฮ้ยน้องเขาดูแบบ ไม่ปกติอ่ะแงงแงงแงง อุ้ยเสียงตำรวจ ทำไมอ่ะ แล้วหนูมาพิงอะไรตรงประตูอะลุกขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นนะ ฉันต้องกลับบ้าน หรือว่าเมื่อกี้มันเข้าไปในสวนสนุกแล้วก็คือเนี่ยคือชุดเดิมเห็นปะเมื่อกี้ฝนมันตกมันเลยมาหลบในนี้แล้วเสร็จแล้วมันเหมือนมันสลบไปหลังจากเข้าไปในสวนสนุกอะและนี่เสียงตำรวจอาจจะเป็นไปได้ว่าเขากำลังหาเด็กหายอยู่ อันนี้เดาแต่น่าจะใช่ มา ใช่แน่เลยแล้วหนูไม่กลับอ้า ตาแดงๆจะไว้ใจได้กาอีดอก โอ้ยแล้วหนูมาเที่ยวอะไรคนเดียวแล้วลูกว้าวตุ๊กตาเยอะแยะไปหมดเลย เออเออเอเละเออเออ โอ้ยหนูไม่ตกใจหน่อยเหรอลูกกรีดหน่อยค่ะ วันนี้มาเล่นด้วยกันอีกครั้งนะ โอ้ยเสียงหลอนมาก โอ้ย อะ โอ้ยเสียงประตูเหรออ๋อเสียงนาฬิกา โอ้ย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 หลอนหลอนหลอน โอ้ย เราโดนใช้กันเวอร์ โอ้ย น้องขึ้นไปโดนอะไรบนนั้นนะน้องโดนชักใยเหรอ เฮ้ย อี ฮี อีอะไรอุ้ยมีตัวอยู่นอกด้วย คุณต้องการจะเล่นมากกว่านี้ไหม ไม่กลัวไม่อีเนี่ยอยากเล่นเหลือเกิน พ่อกับแม่ อาจจะเป็นห่วงเหรอ เอ้าทำไมเขานี้มันไม่ชักชวนแล้วว่าหรือว่าผีตัวดีๆมันต้องการแบบเตือนเหรอ โอ้ย เธอไม่เธอพ่อกับแม่อาจจะเป็นห่วงนะ เธอไม่กลับบ้านเหรอพูดประมาณเนี้ย ฉันต้องการเล่นมากกว่านี้อ้าวอีเฮียดิโอ้ยตายห่า โอเคงั้นเข้ามาสิ อุ้ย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 มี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 เงามีเงา เออ ฮีฮีฮีมาเล่นกันมากกว่านี้กันเถอะเล่นกันเยอะๆเลยหุย น่าแต่ตัวตัวในกระจกเราเราแบบแย่อะดูดิ โอ้ย อุ้ยมีมีตุ๊กตาตามหลังในกระจกด้วย เธอจะอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการ โอ้ยตุ๊กตาน่าเหี้ยมาก หนูกรี๊ดแล้วหนีเถอะลูก ฉันดีใจมากเลยที่เธอจะกลายมาเป็นเพื่อนเราอุ้ยอีดอกกูว่าแล้ว สนุกไหม โอ้ยดอกน่ากลัวมาก ต้องบินต้องบิน ไปเร็วลูกกลับบ้าน อุ้ยเนี่ยมันตามมาแล้วอะ ตุ๊กตามันตามเรา มันสิงเราเหรอ อยากอยู่ที่นี่ตลอดไปไหมหุย ไม่นะ ไม่จบเหรอ โอ้ยหรือว่าเรากลายเป็นหุ่นเหรอ ชิบหายแล้ว โอ้ยลูกลูกเด็ก แล้วอะ ปอปอขึ้นแล้ว ลูก อุ้ย อ้า ทำไมหนูยังเดินเข้าไปอีกอะหนูไม่กลับบ้านโอ๊ยอุ้ยเราเนี่ยเราโดนโดนเราจะกลายเป็นตุ๊กตาเหรอ โอ๊ย เออ โอ๊ย อุ้ยมันเดินตาม โอ๊ย คุณไม่คิดหรอว่ามันดีกว่านี้ถ้าเธอกลับบ้าน โอ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยทำไมมันดูแบบ ทำไมโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายค่ะอีดอก ฉันไม่อยากกลับบ้านไอเนี้ยมันหลอนไปแล้วมันโดนสะกดจิตไปแล้วโอ้ย ลูกกลับบ้านลูก โอ้ยอะไรอ่ะ ฉันต้องการอยู่ที่นี่กับทุกคนเล่นกับทุกคน โอ้ยลูกเกิน ดูคอม อุ้ยนี่ไง เธอจะอยู่ที่นี่ตลอดไปใช่ไหม ไอ้พวกนั้นมันเคาะกระจกอยู่อะ โอ้ย โอ้ยงั้นผ่านประตูไป โอ้ยประตูมันน่ากลัวมากลูก <laughs> ดอกมาไม่พักเลยนะ อีดอก อีโซฟาได้ตามกูไปอีก น้องไม่รอดแล้วหรอ ตายห่าแล้ว อ้าว ทำไมมันแบบสดใสไปเลย อ้าว อุ้ย ฮิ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 นี่แล้วอุ้ยเปลี่ยนไปแล้ว โอ้ย คราวนี้เราเป็นตัวเนี่ยเป็นฝั่งวิญญาณแทนเหรอ โอ๊ย ทุกทุกคน ยินดีต้อนรับเธอ อุ้ยแขนหลุดไปแล้วลูก อุ้ยเราไม่ใช่คนแล้ว เราโดนเปลี่ยนให้เป็นตุ๊กตาเรื่อยๆอ่ะ และวิญญาณก็โดนแบบโดนหลอกอ่ะ เธอจะมีเพื่อนมากมายที่นี่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ยลูก อยู่ที่นี่ตลอดไปเลย โอ้ย เนี่ย อันเนี้ยเป็นด้านนอก อันเนี้ย กระจกอ่ะ มันคือชีวิตของเด็กและความแบบวิญญาณหรือความทรงจำของเด็กอ่ะ ที่เป็นมนุษย์อ่ะ โอ้ยลูก เหมือนทุกครั้งที่เดินผ่านกระจกอ่ะ ความเป็นเข้ามาในโลกสวนสนุกเนี้ย โอ้ย I want to be here ฉันต้องการอยู่ที่นี่ เล่นกับของเล่น มันเป็นที่ที่สุดยอดมาก อีดอกหลอนนะจะบอกให้ ฉันไม่ต้องกลับบ้านแล้ว ตลอดไปเลย เป็นไงบ้าของเล่นมาก ไม่ยอมกลับบ้าน ก็คือเหมือนอีบ้านของเล่นเนี่ยเป็นบ้านแบบผีสิงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ที่จะหลอกล่อเด็กอ่ะให้เข้ามาแบบพอมันล่อเข้ามาเสร็จแล้วอ่ะผ่านไอ้โลกสวนสนุกของมันอ่ะ แล้วผ่านกระจกหรืออะไรแบบเนี้ย ก็เหมือนวิญญาณของเด็กอ่ะ ค่อยๆโดนดูดไปเรื่อยๆจนสุดท้ายพอโดนดูดไปหมดอ่ะมันก็จะกลายเป็นตุ๊กตาเนี่ยไปอยู่อีกโลกหนึ่ง คือเหมือนทุกอย่างที่เห็นที่เด็กเห็นน่ะที่มันเหมือนแบบอีบ้านอ่ะมันสร้างให้ให้เด็กอ่ะมันเห็นว่าโอ้มันดีนะมันสนุกอย่างนี้นะแต่จริงความจริงแล้วอ่ะคือเห็นป่าวว่าอีบ้านตุ๊กตาคือโซมมากค่ะ น่ากลัวมาก เออก็สนุกดีนะอีเกมแบบเนี้ย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะคือกูคิดอย่างเดียว อ่ะกูว่าแล้วแล้วมันก็จะมานั่งตรงโซฟาคนนี้แสดงว่าอีคนที่มาก่อนหน้านั้นอะที่มันเป็นเด็กอันนั้นอะก็คือ คนเดียวกัน คนก่อนหน้า เนี่ยเนี่ยคือโลกจริงๆเห็นปะว่ามันมันเห็นจริงๆแล้วคือจะเห็นเป็นแบบนี้แต่ว่าพอเด็กเห็นนะเด็กจะเห็นเป็นแบบสวยงามอะโดนหลอก โอ้ โอ้ยคือจริงๆและ ต่อไปถึงตาของเธอแล้วแหละ อุ้ย เนี่ยเด็กโดนหลอกมันก็แดกวิญญาณไปเลย โอ้ยตายห่าแล้ว จบแล้ว เต็มอิ่มไปเลยค่ะ โอ้ยนานตายห่าไปแล้วเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบ้านตุ๊กตาผีสิงนะครับหรือว่า Whispering Toys House นะครับหวังว่าจะสนุกกันนะครับก็ถือว่าเออเป็นเหมือนเล่าเรื่องผีไปด้วยเล่นไปด้วยอะไรอย่างนี้เนาะทุกคนเนาะสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอลาตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ จบลุยแห่จบลุยแห่จบแล้วแห่พามพาม <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับ